เอาเกมไม่เข้าเหรออ่ะ
ต้องใช้คลิปนี้ไม่ต้องแนะนำตัวละให้กว่า
มามาแนะนำตัวเลยพี่อัดละ
เอานะครับอยู่กับโปร channel นะครับแล้วใครเอ่ย
อยู่กับ Kuhaku san Channel นะคะ แล้วใครเอ่ย ฮะเฉย
อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ
อยู่อยู่กับคนเดิมค่ะ
เราเป็นบุคคลที่ลืมเลือน
แล้วก็อยู่กับใครคนนะ
แล้วไม่เกี่ยว
ที่ไม่มี channel
ไม่รู้ อยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยโอ้โห
โอ้ my god วันนี้พวกเราสี่สาวมาเล่นอะไรกันเอ่ย
ตายเอา
สลับ
ชยอต
ใน
สล็อตเฉย
ไม่มีใครรู้
แดงนะคะ
เล่นอยู่ไม่มีใครรู้เลยว่าเล่นอะไรอยู่
ชยอต เขียนไว้ชื่อห้อง
ใช่ไม่มีใคร
ชื่อห้องเขียนอยู่
เล่นมาตั้งแต่
รู้เลย
นะครับ
แรกแล้วไม่มีใครรู้เลย
รู้จักชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้ว
ชื่อ จะบอกว่าชื่อห้องเขียนบอกอยู่นะครับชยาบ
นั่นดิ
อืมสาระคน
อ่าตอนนี้โปรตันไปปั๊มคุกกี้มาแล้วนะฮะ
สาระคนเลย
สี่แสนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ้ยสี่แสนหนึ่งพัน
ใช่
เจ็ดร้อยแปดสิบคุกกี้
โอ้โหเยอะ
โอ้โหสี่แสน
เอ้ยสี่หมื่นโทษครับพูดผิด
โอ้
<laughs>
ก็สี่แสนจากไหน
สี่แสนนี่อึ้ง
อาโปรตันไปดูคลิปพี่ยัง
อึ้งมาก
อ่าคือวันวันคือคนนะครับ
เออ แล้วเห็นไหมคุกกี้ข้างๆ
ผมผมผมรู้สึกผมกากสุด
นะ
หรือว่าตานี้ดูกากสุด
ตาม
สู้ๆนะทุกคน การ์ดเราเหลือเยอะที่สุดแล้ว
ไม่อยากพูด
กายทำไมทำไม โอ้ยทำร้ายจิตใจ
มันไม่มีการเกย์รู้สึกแบบเหมือนขาดเกย์ไปคนหนึ่ง
นั่นสินะครับผม
เหมือนเหมือนขาดสีสัน
จริงๆอยากใส่หน้า ที่จริงๆตอนนั้นผมอยากใส่หน้าเบรกนะแต่ผมเกรงใจ
พี่ใส่ไปแล้วพี่ใส่ไปแล้วตอนแรก
โอ้โหเกรงใจ
ผมอยากจะใส่
ทำไมพี่พี่ทำไมพี่ครูเป็นคนอย่างเงี้ย
เป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีของสังคม
เอา ตายตาย
พี่
เป็นคนมี
ตาย
ทั้งสามนะ
พี่
คู่
พี่
เอ้ยเนาะ เหมือนด่าผมเลยอ่ะผมเป็นคนให้งาเบะพี่พี่เขา
มาทุกคนจับมือกันโค่นขิง
เอิ่ม
ได้เลยครับ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมมีแต่คนเกลียดพี่อ่ะ
จริงเราจะโค่นทิ้งเราโค่น
นะ
พี่เมฟเกินไปอ่ะ
ทิ้ง
ไม
ใช่
เราต้องโค่น่ทิ้ง
เราต้องโค่นคิงกันทุกคน
เราจะไม่เก็บทิ้งไว้
พี่
เดี๋ยว
มอง
มอง
ไอเห็น
เกตโค่นควีน
เราเรากระโดดน้ำไปดีกว่า
เอือ
โอ้ย เปิดมาเป็นสตาฟ
โอ้ยการ์ดแย่มาก
โชคดี
คืออะไร
ที่ไม่หลังเกต
เอาอันนี้ไปย่างเอากันเอาอะไรไปเดี๋ยวเอาอันนี้
รู้สึกแย่
การ์ดแย่มาก
โอ้ไม่มี
ใครเอาการไม่รู้นะ
โอ้ผมรู้สึกรู้สึกเหมือนว่าผมจะตายคนแรก
อืม
ไม่อยากเล่นหลังเกตอ่ะไม่รู้ทำไมมันรู้สึกโชคร้าย
ทำไม
<laughs> บายบาย
โอเคเดี๋ยวผม
มันรู้สึกมีโชคร้ายเวลาเล่นเล่นต่อจากเกตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
มันรู้สึกมีแบบ มีจิตสังหารคอยมองอยู่
คือทำไม
พี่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  เราต้องปกป้องกำแพงใหญ่คนไว้แค่ว่อนกับพี่
บายบาย <laughs>
ครั้งนี้เอเทนเป็นคิงแน่เลยอะ
เราจะมาโค่นคิงกันทุกคนวันนี้
โอเคคิงเราไม่เกี่ยวเราเป็นควีน
โอ้ยโปตานลงต่ำต่
เฮ้ยเขา
ขอเองขอเองครับ กลับมาเอา
ต่ำๆนี่ตามเลขเลยหรือเปล่า
อี
ำต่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 ำ
เนี่ยต่
อันนี้
นี่ต่ำแล้วเหรอ
จำจุดที่ลงได้
นี่ต่ำแล้วเหรอ
ำนี่ต่ำ เหรอ
อันนี้เรียกต่ำเหรอ
เอ
เนี่ย้ต่ำ
ย
ไปเถอะ
โอ้ bye bye แล้วดีกว่านะ
ใช่นี่ต่ำ
bye bye ดีกว่านะ
อ่ะพี่กำกำ
ไม่บายเลยปิดนอนเลย
อ่ะต่ำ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 
ไปปิดไฟนอน
ไปไปไปนอนนอนนอนเลิกเลิกจบคลิปแล้ว bye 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 bye
ขอกำกำ โอเคผมไป แกล้ง
โอเคบายไม่ใส่ละ
ผมไปแกล้งผมไปแกล้งงานใหม่อะ
โอเคจบจบคลิป กดหยุดอัดแป๊บ
เดี๋ยวรอให้จบการนี้เขาหยุด
ถ้าเกิดใครชอบ ขอช่องของโปร Channel นะฮะ
พี่
ให้ กด unsub และกด dislike นะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้ <laughs> เขาแกล้งเราอย่าง
ทำไม
โอเค
มาก
อะพี่
โอเคเดี๋ยวหนูไปกด
ขอก่อนคลิปที่แล้วผมโดนมาเยอะ โดนโคตรไป
อ๋อพี่
โดน
เอาอีกแล้วพี่ไม่รู้จะลงเลย
โดนโคตรไป
คำคำพูดนั้นน่าจะเป็นของพี่กันมากกว่า
ใบไหนดี ไม่รู้จะลงใบไหนดีจริงๆอะ
สามใบแน่นอนพี่หนูเดา
ลงใบไหนดีอะ
สามใบ
พี่ที่มี
ทุก
ชัวร์
สามใบ
คนได้โปรดอยู่หน้า
เดี๋ยวก็ได้นั่นไง
นั่นไง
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 เกลียดพี่จังเลยอะ
มา ใครอยากโค่นเราโค่นได้เลยก่อนพี่ใครจะโค่นผมโค่นได้เลยผมไม่มีการดีๆเลย
เหี้ย เกสจับมือกัน
จับได้เลย
โค่นได้เลยครับผมยอมรับว่าผมไม่มีการดีๆ
มาโค่นไงโค่นโค่นควีน
เศร้า
ก็เป็นไง พี่ไม่เป็นไรพี่จะได้คุยคนใหม่คุยคนนี้ขอตัวลาไปก่อน
ทำไมอ่ะทำไมต้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นคำพูดเลย
คู่อ่ะ
พี่
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
สวัสดีเกสลูกรัก
เอ
กอดแป๊บ
บอกแล้ว
เกสเกสเกส เกส
พี่ได้ข่าว
พี่เอากลับ
ทำไมเกสเป็นคนอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้พี่ เมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้อัดพี่พี่บอกว่ายังเกลียดหนูอยู่เลย
อ่ะพี่ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเดียวกันครับพี่
เออนั่นดิ
เราอยู่ฝั่งเดียวกันกันครับพี่
เง
เธอให้ตาย
เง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 ลงสาม
แพ้ชนะ
ครับ
เนี่ยคุกกี้ลดไปเยอะเลย
ต้องจับ
เฮ้ยทำไมการ์ดแย่มากคราวนี้
ไม่รู้นะครับ
พี่รู้สึกพี่อยู่หลังสองคนนี้แล้วชีวิตมันไรและบัดซบ
เออ
อยากสองคนไหนอยู่พี่ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนรูปประจำตัว เดี๋ยวไปใช้รูปคิมบ้านเหมือนเดิมไป
ครูฮาคุรู้สึกว่าต้องมีข่าวออกใหม่
ได้
เด็กหญิงคุฮาคุดับอนาถ
คือ
มีคนอยู่ด้านหน้าและ
ขนาดใต้สะพานลอย
ลงลงการ์ดสูงเกินไป
โอเคเดี๋ยว
ใต้
นี่
ผมจะลง
บายบาย
ต่ำพี่เนี่ยเชื่อหนูต่ำแล้ว
พี่มีต่ำมาก
พี่เดี๋ยวหนูลงกัน
ครั้งนี้พี่ดวงแย่มาก พี่ไม่ได้เป็นคิงแล้วแหละบ๊ายบาย
มีกะ ไม่
อันนี้การสูงสุดพี่ละ
ดีมากทุกคนเราทำสำเร็จ นี่สูงสุดเลยใช่ไหมพี่
ไปทุกคน
<laughs>
ไม่ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย
พี่เดี๋ยวถ้าผมได้ลงเมื่อไหร่เดี๋ยว
เอเทน
พี่พี่ดีใจด้วยอ่ะ อ่ะลงอย่างนี้ง่าย
ดีใจด้วย
ทำไมทุกคนเป็นคนอย่างเงี้ย
ๆนี่อ่ะ
อืมใช่ทำไม
ทำไมเอเทนได้เป็น
ก็เป็น
ทุกคนเป็นคน
สลับบ่อยจัง
คนอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ย บาย
เอเทนฉันเกลียดนาย
บอก
ข้าเกลียดเจ้า ข้า เกลียดเจ้า
ข้าเกลียดท่าน
โอ้ยดูไพ่กะดูดูการฆ่าสิ
หนูเกลียดพี่คุ
ข้าเกลียดท่าน โปตันลงอะไร
ได้เป็นสลับแน่นอน
หนูเกลียดพี่คุ พี่โปช่วยด้วย
หนูไม่
ลงอะไรดีเนี่ย
หนูไม่กับพี่
ตามใบในตำนาน
สามใบแน่เลย
อย่าสามใบ
<laughs>
ใจหาย
อย่าสามใบขอร้อง
อย่าลงสาม
อ้าวมาอยู่ดีพลิกเกมเฉยเลยเฮ้ย เผ็ดแล้วเผ็ด
พี่คุ
บอกแล้ว
เผ็ดแล้วเผ็ดอีกพลิกแล้วพลิกอีก
หนูไม่มีคู่หนูเกลียดพี่
ไม่มีกูอ่ะ
ทำไมทุกคนชอบไม่มีคู่กันเนี่ยไม่เข้าใจ
โอ้ พอดีไม่มี
โสดไง
ไม่มีใครยิงดวงใจ
โสดไง
เอิม
ไม่มีใครยิงดวงใจก็เป็นก็เลยไม่มีคู่
ทำไมพี่โปแบบเนี้ย
ไม่
โอ้โห
พี่โปหนูเกลียดพี่อ่ะ
โคตรโหด เดี๋ยวเดี๋ยวใบสุดท้ายนี่อะไร
หนูเกลียดพี่อ่ะ เจ๊ขอต่ำขอต่ำ
เออ
บอกแล้วพี่
ขอบคุณ
พี่อันนี้สงสัยมาจากรอบที่แล้วพี่สองสามใบที่ผมไม่ได้ลงไป
ตายเถอะโรบิน
โอ้ยการดแย่อีกแล้วอ่ะ
ให้ตายเถอะ
เอาไป
ใครมันแลกไพ่
ใครมาแล้ววะขอโทษ
ของแรก
ไพ่นั่นเดียวใครมันแลกไพ่
ค่ะขอโทษค่ะ
ขอขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคุณเกตค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยค่ะพอดี
โอ้โหท่านเกตลงอะไรเนี่ย บ๊ายบายแล้วกันนะ
ลงมาใบแรกก็คือ
มันแลกไพ่อะโกข้ามา
ถ้างั้นผมลงได้แค่ใบนี้
เราจะมาโค่นคิงโค่นควีน เกสเราต้องจับมือกัน
พี่
ไม
พี่เรามาปก่ป้องตำแหน่งกันพี่เรามาปกป้องตำแหน่งกัน
ไม่ไม่ปกป้องละการดพี่แย่มาก
เกสช่วยโค่น
พี่
วันนี้พี่ดวงสวย
วันนี้ทำไมพี่ดวงซวยมากเลยอ่ะ
มา
ลงโซ่เดี๋ยวพี่พลิกเกมตอนหลังได้อะพี่คิดดู
เออการ์ดพี่แย่มากอะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
จริง
โอเค
แน่ใจเหรอพี่
เออแย่มากแย่กว่าควีนอีกเนี่ย
เดี๋ยวพี่พากันกับ
แย่กว่าซื้อเครื่องสลาฟอีกเนี่ย
เรารู้ได้ไงว่าคุณการอะไรพี่แอบมองอะ
พี่หนูรู้สึกเหมือนพี่มีสามใบอ่ะ
พี่ไม่มี
ทำ ทำไมทำไมมีลางว่า
แก
ทำไม
แน่ใจเห
หนูทำไม
มีลางว่าเอเทนจะชนะ
รอพี่
ทำไมหนูรู้สึกแบบนั้นกับพี่ทำไมกันนะ
มันเป็นอย่างนั้นละเกสพอตอนหลังปุ๊บเขาจะแพ้
โอ้ให้ตายเถอะโรบิน
เชื่อเขาไหม
หนูรู้สึกไปเองหรือว่าหนูมี ลางสังหรณ์ที่ดีกว่า
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ขอโทษครับ
เออพี่ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูต้องกลายเป็นหนูอีกแน่เลย
หนู
หนูกลายเป็นหนู
หนูต้องกลายเป็นหนูหนูกลายเป็นหนู
ขอโทษค่ะขอโทษครับที่ใช้คำ
เฮ้ยทุกคนใหญ่พี่ครูชนะ ผ่านละ
ไม่ทันแล้ว
ลงอะไรดีนะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องกินแล้วพี่ผ่าน
อืมคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะ
ผ่านเลยผ่านเลย
พี่เดี๋ยวคลิปหนูน่าจะได้มาหลังปิด
ผ่านผ่าน
ไม่อย่าลงตอนสามนาทีสุดท้าย
เทอม พี่
ผ่านเลย
ไอ้ยสามวิ ลงตอนปิดเทอมเลยเหรอ
ที่ผมเล่นมาตอนปิด
เหมือนคลิปเก
ก็ไม่
ทำไมพี่ครูเป็นคนอย่างนี้
ตอะ คลิปเกตอันอันหลังยังไม่ลงเลย
ไม่มีเวลาตัดต่อ ยังไม่มีเวลาตัดต่อเลยครับ
ใช่
สองคนนี้ทำไมชอบดองเนี่ย
จริง
ดองเค็มมากเลย
เป็นพวกแบบดองงานดอง
สงสัยต้องไปแก้รอแน่เลย
งาน
ลอง
ก่อนนี้สงสัยจะได้แก้รอ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
คนไม่จำเป็นก็
ขอต่ำๆได้ไหม
ใช่ค่ะก็เงินจากไป
ต้องเดินจากไป
โอ้โห cover กัน
เงียบ
ตอนห้าเลย
ไม่เอาดีกว่าอ๋อ
เย่
เยอะมาก
ขอบคุณ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อแต่นี้มันเปลี่ยนอันนี้แล้วเหรอ
ไม่พี่บางทีมันไม่เป็นบางทีก็เป็น
จำ เย่
กำ
มาอีกรอบ
เย
ได้เลื่อน่ข้ามมาตั้งตำแหน่งหนึ่ง
อีกรอบอ่ะ
อีกรอบนี่หมายถึงรอบสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม
ยังไงก็ได้ครับ
อ้าว
รอบนี้ผมไม่
อ้าวเฮ้ย
ทำไมการ์ดแย่อีกแล้ว
มันอ่านตอนไหนเนี่ย
โอ้คนไม่มี
ไม่ อะไรคือการที่แบบดอกจิกล้วนอย่างนี้เนี่ย
ก็ หน้าจอดำ
จำ
พี่จะ
ใครยังในมือ
หน้าจอดำเลยหน้ามืดตามัว
เงียบและลองตั้งใจเล่นดู
ตามตามว่า
มีใครยังในมือถือเปล่าหรือไม่มี
หนูไง
อ๋อขอบคุณครับ
หน้าจอดำหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม
อายากรม
อืม <laughs> การ์ดแย่มากเลย
อ่ะพี่พี่พี่เอา พี่เอางี้ไป
ขอบคุณมีแต่ดอกจิก
ไปรอติดด้วย
หยอกจิกยิ้มไม่แยกอะไรมา
เมดอกจิก
อ๋อนั่นมันเด็กจิกนี่หว่า
พี่
เด็กจิกปากทุย เล่นอะไรวะเนี่ย
เด็ก
เด็กจิก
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 เอ้ยไก่จิกเด็ก
ทุย
เด็ก
ไก่
ตาย
จิกไก่ตาย
โอ้
ลืมลืมขอโทษ
เด็กจิกไก่ตาย
เล่นเองหัวเราะเอง
ฮะ นั่นดิ ทำไมเก๊เป็นคนอย่างเงี้ย
เออทำไมเก๊เป็นคนอย่างเงี้ย
อย่างนั้นแหละ
ทำไมเทนเป็นคนอย่างเงี้ย
เออทำไมเทนเป็นคนเนี้ย
อ้าวผิดอะไร
เออไม่ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ้าว
ขอโทษขอโทษ
เทนจิกมากอ่ะ
มีแต่ดอกจิกโปรดด้วย
โปโปคนเงี้ย
ดอกจิกเต็มเลย
โอ้โหนี่เล่นกันไปเล่นกันมา
โอ้ นี่ถามจริงว่าจะให้พี่เล่นไหมเนี่ย พี่เหลือตั้งแปดใบแล้วเนี่ยดูหน่อยดิ
เนี่ยเราเหลือสามใบนั่นแหละ
แต่พี่ก็พี่เกมได้เชื่อ
พริกไหนอ่ะ
เห็นไหมพี่กับพี่เกม
พี่มีคู่ไหมอะ
พริกนี่เผ็ดไหมอ่ะ
พี่ครับคนกินเผ็ดไปใกล้อยู่ตรงนี้นะครับพี่
ขี้หนูพี่
หนูก็กินเผ็ดไม่ได้พี่
เหงา เหงา
อ้าวมีกิน
เอากินเผ็ดไม่ได้แล้วทำไมโปรตัน
มีกินเผ็ดไม่ได้สองคน
หน้าแดงอย่างนั้นล่ะ
พี่เขาเขินไงพี่
ใช่เหรอ
โอ้ยดูเราสิ
พี่
ว่าหนูเกลียดพี่อ่ะ
พี่ปะเราปกป้องตำแหน่งกันก่อน
โอ้โห
แปลสลับอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปยก
เดี๋ยว
ต้องไปยกลูกเดียว
โอ้โหการ์ดแย่
ไปตามมันบ่อย
เกลียดเองอ่ะ
มาก
เอาสามใบเอา
เอาพี่ครู
ใครมาแลกไพ่อะไรตรงนี้
เออ
ขอโทษ
นั่นดี
ผมเป็นคน
ค่ะคุณเกสค่ะขอโทษค่ะ
ใครแรก
ผมผมผมก็ต้องขอโทษเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งไงที่ได้แลกไพ่
การ์ดแย่มากอะโปรตันไปเลยนะบ๊ายบาย
แน่ใจเหรอพี่
แน่ใจถ้าเกิดมาดูคลิปพี่ตอนที่พี่ลงแล้วนะ
โอ้ให้ตายเถอะ ผ่านแล้วกัน
จะรู้เลยว่าทำไมพี่บอกอย่างนั้น
ที่ ต้องดูก่อนว่าหลังจากนี้ผมจะได้มีเวลาจับคอมไหม
เอิ่ม
งาน
เอิ่ม
งานเราเกินจะกินกระบาล
โปรตันทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
เราคนดี
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลงกำกับให้พี่ อ่ะพี่
ต่ำของพี่กับต่ำของโปรตันไม่เหมือนกันนะ
ให้ตายเถอะ ทุกคนดูการ์ดเราสิไม่ต้อง
โอ้ยลงอะไรวะเนี่ย
โหพี่โปเกลียดพี่อ่ะ
ขอโทษ
ทำไมต้องลงคู่เกลียดคู่คนไม่มีคู่รู้จักไหม
นี่รู้ไหมทำไมฉันถึงจะต้องเป็นคนอย่างนี้
คนไม่มีคู่
ทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
เขาอยากเป็นคนอย่างนี้ไง
แล้ว
ไป
แล้วพี่รู้สึกว่ามันเยอะมาก
พี่ลงกามบายเลยผมขอผ่านกันผมขอผ่านรัว
เจ๊บอกไม่มีคู่
มีมีอีกคู่หนึ่ง
ใครพี่ครูเป็นคนอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกว่ามันแบบ
ดูการ์ดเราสิ
น้อยมาก
ๆพูดถามใบ
ใครพี่ครูเป็นคนอย่างเงี้ย
เป็นคนดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่พวกเราไป
พี่ทำไมพี่เป็นคนเงี้ย
พี่ไม่รู้จะลงอะไรอีกแล้วอ่ะ
คนดีชอบเป็นสังคมใช่ไหมพี่
พี่พี่ไม่ต้องเลือกแล้วพี่ลงเถอะ
พี่พี่ไม่รู้จริงๆอ่ะ
เสียเวลา
<laughs> เสียเวลาเลยเลย
พี่พี่ขอผ่าน
แน่ใจเหรอพี่ โอ้โหพี่ทำไมต้องลงมาสุดท้ายมันต่ำๆหน่อยไม่ได้เหรอพี่
พี่ เดี๋ยวผม
ทำไมทุกคน ทำไมทุกคนต้องทำร้ายเรา
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห
พี่อ่ะ
เฮ้ยยาเฉย
เกลียดพี่
มาพี่เรารอดกันแล้วเหมือนเดิมพี่เรารอดกันแล้ว
ให้ตายสิ
พี่ว่าการ์ดพี่แย่แล้วนะ
สู้ๆนะ
การ์ดพี่แย่แล้วนะทำไมพี่ยังเป็นคิงได้เนี่ยฮะ
ไม่รู้สิครับผมรู้
เหรอ
รอบนี้เป็นรอบแรกที่ผมเล่นกับพวก
ก็พี่ชอบพลิกเกม
ใช่ใช่ชอบกินพริก
พี่ในที่สุดผม
เทนจะลง
อืม
พี่ผมผมสามารถ
เอออย่าง
เกต
คน
นั้นแหละเทน
เก
โอ้โหเกต
ต ทำไมเป็นคนเกต
ร้ายนั่นเรา
เกตเกตอะ
ไงไง เอาไงต่อครับ
อย่างนั้นแหละเทน
ไงต่อใช่ไหมครับโอเค
ต่อจ้า
นี่คุกกี้จะเริ่มพวกกันวันเนี้ย
ลดหวบ
ผมผมขึ้น ผมผมขึ้นมาร้อยยี่สิบ
เออของพี่ขึ้นมาเยอะมาก การ์ดแย่อีกแล้ว
พี่เป็นคิงได้ไง
ลดไปทั้ง
การแย่เดี๋ยวพี่ก็เป็นคิงอีกอะเอาดิ
เอาพี่อาจจะไม่ได้เป็นคราวนี้พี่อาจจะเป็นสลาฟ
เออการที่มัน
พี่บอกเลยพี่มีสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเจ แล้ว ไม่มีตัวไหนเป็นคิงควีนไม่มี เก็ตยัง
ไม่มีการสามใบเลยอะ แย่จัง
เหมือนกัน
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยสามสี่หกแปดเก้าสิบ แจ็ค มันเรียงอย่างเงี้ย โอ้ย
เจ็ดมาเจ็ดกลับไม่โกง
ไม่
ไม่นบ
โอ้โห ไม่น่ากลัวมากครับ
สงสัยจบจบการนี้ผมไปเก้งแก้ไอ้นี่ก่อน
พี่เกียรติเทน <laughs> พี่ลงไม่ได้อะ
ลงไม่ได้หรือไม่ลงพี่
ไม่ มันลงไม่ได้จริงๆ ขอบคุณ
นะพี่เอาไปพี่
มันแบบบังคับให้ผ่านเลยอะไรอย่างนี้
เปล่าเปล่าไม่ใช่พี่ไม่อยากลงเอง คือมันเหลือการ์ดแบบต่ำๆเยอะมาก พี่ไม่รู้พี่จะจำกำจัดมันออกไปจากชีวิตพี่ยังไง
พี่ก็บอกเยอะมัน
โอ้ยดูการเราสิ อ่อนน้อย
พี่บอกเลิกกับมันไม่ได้อะ
โอ้โหพี่
นี่อะไรกันอยู่สองคนใช่ไหม
<laughs>
เออเล่นสองคนอะ
เนี่ย
โอ้ย ไม่มีอ่ะ
โชคดีไปเพื่อน
ใครก็ได้
ลองทำใจ
เอาการคู่มาให้หน่อย
ตะกี้ลุงลงผิดไป
bye bye เกตอย่าลงคู่อย่าลงคู่อย่าลงคู่
เกตมันมีชี อะ เกต เกต
คุยกับเดียว
เกตทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อย่างนั้น
เกตทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เกตอย่าลงคู่
อ่อน
เกตโอ้ย
เกต อ้าวแล้วทำไม อ๋อเข้าใจละพี่คุ
พี่ขอตายดีกว่านะ
ตายแล้วพี่
โอ้
อ่าพี่ตายแล้ว
พี่เกลียดพี่อ่ะ
ดูการ์ดพี่ก่อน
ใครตายกันแน่
แย่มาก
ยายที่เกมมาเนี่ยวันนี้
ทำไมวันนี้ดวงแย่มากเลยอ่ะ
ไม่รู้สิฮะ
เหรอ
เออจริงๆเนี่ย ไม่เคยเป็นเซอร์เคิลสลามาก่อนเลยเนี่ย ใครทัก
พี่
garena
พี่ยงแย่ใช่ไหมครับ วันนี้
หน้ามืดขาจะเป็นลม
ผมโดนกระจกบาดผมโดน ผมเกือบตกบันไดเกือบขาพลิกเอาไงพี่วันนี้ผมเกือบดวงซวยทั้งวันแล้วขาเกือบพลิกตกเกือบตกบันได
หน้ามืดอ่ะ โอ้หน้ามืดเลยตะเกีย
เอเทนไม่ลง
เดี๋ยวเทนหายไปไหน
ตะกี้หน้ามืด
อุ๊ยตาย บอกบอกอะไรไว้ก่อนนะ เอ้ยหรือไม่บอกดี
เป็นอะไรหรอ
เอาไง
ไม่มี
คือวันนี้พี่ไปเล่นไพ่กับเพื่อนมา
ไม่มีอะไรเลย
พี่ชนะทุกเกมแต่
ผมไม่เล่นการพนันเหรอพี่
ทำไมมาเล่นกับพวกน้องแล้วพี่ดวงหายไปหมดเลย ใครมันดูดดวงไปวะ
พี่หรือว่าบอกพี่พี่
แน่ใจเหรอพี่พี่เป็นคิงนะ
พี่ พี่หรือว่าเกย์ไม่อยู่พี่
เออพี่พี่ว่าเกไม่อยู่
เก๋ไม่อยู่เออจริง
เออ เกมันดูดความโชคร้ายไปหมดไง อืม
ใช่จริงนะ
อ๋อแสดงว่าเกย์เป็นคนโชคดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเป็นคนชวน
ต้องเอาต้องไปพาเกย์กลับมาเล่นรอบหน้าถูกไหมพี่
ใช่ใช่ถ้าเกิดเกกลับมาเล่นนะพี่รุ่งโรจน์มากเลย
ง่ายจริงนะผมผมไปฉลาบคุกตาเลย
ลุงโลด โอ้ชิตแมว
โอ้อีสิกบุก
เป็นอะไรกันมากไหมเนี่ยคะพี่ว่าพี่ลงต่ำแล้วนะ
เป็นสลาฟอีกแน่เลยอ่ะ
โอ้ยบาย
โอ้ยบาย
เกตลงอะไรมาเนี่ย
พี่เราต้องพูดแน่เลยอ่ะ
บายบาย เก
ทำไมอยู่ที่โรง
ตลงอะไรเนี่ย
ดวงมันซวยมากอะ
อย่างนั้นแหละ
ทำไมอยู่โรงเรียนมันดวงดีวะอยู่นี้มันดวงโคตรซวย
เอ๊ะไปยังกับ
อยู่บ้านดวงซวย
เฮ้ยเกออน
เออบ้านดวงซวยอะ
เฮ้ยเกออน
เจออน
เกส
พี่ย่ามา
ไว้ตาย
เกตเกตเกตไปชวนเกมาไปชวนเกมาไปชวนเกมา
พี่ พี่ย่ามาคุยไหม
ฮะ
ไปชวนเกมาเกต
ชวนเกย์ ชวนเกย์มา
หนูไม่ได้เซ็นเซอร์สกายนะ
อ่าไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอก
ชวนเกย์มาเหรอพี่โอ้ทำไมรู้สึก
โอ้พี่เอ็มแล้วกูมันเป็นสลาฟแน่เลยอะ
โอ้ ย
ให้ลากมาเลยเหรอ
ลากเลย
เกลียด
เย
ลากเลย
พี่อะ
บ๊ายบาย
้ น้องเกย์ก็อยู่ด้วยกัน
พี่มันเล่นห้าคนไม่ได้
ไม่ไม่ชวนมาคุยเฉยๆ
อ๋อจบการนี้เดี๋ยวผมก็ออกแล้ว
อ้าว
ผมต้องไปทำ พี พี บี ใหม่เพราะผมทำพลาด
บายบาย
ต้องทำรายงานอีกรายงานยังไม่ได้ทำ
พี่หมายถึงพี่บายบาย
เอาทำไม
พี่ครูขอร้องพี่
อ่าขอร้อง
ขอร้อง
อ่าขอร้อง
ครับ
อยากจะร้องดังดัง
ทำไมทุกคนได้ยินเสียงเดิม
พี่ขอโทษ
วันทุกเกียนพี่
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเสียคุกกี้
ผมไปก่อนนะครับ
นี่คือเสียง
จ้า
อ่ะเขาไปแล้วเหรอ
เอล
เขาไม่มา
แก
หรือเปล่า
โอ๊ย ทำไมรู้สึกว่ามีบางคนรูปเปลี่ยนไป
ใครเหรอ
เกย์แล้วเกย์อะ
แกเห็นรูปเปลี่ยนไปเปล่า พี่
ใครรู้เปลี่ยน
พี่แล้วไงต่อ
คนยิ้ม คนยิ้มสุดกับที่ชื่อการกับพี่รูปเปลี่ยนไปเปล่า
ใช่ ก็เปลี่ยนไป
เมื่อกี้นี้ Garena กันนะฮะ
มีทหารมาต่อสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันชวนกันเข้ามาแล้วแต่มันไม่พูดเนี่ยนะ กันเล่นสลาฟไหม
อ้าวแล้ว
นี่
เอา
ดู
หน้าโปรไฟล์
พี่เขาตื่นสายมาก
ตื่นมาตื่นมาเพราะมี
ยังเป็นออน เนี่ย
ตื่นสายมากอ่ะ
ตื่นตื่นเพราะมีคนทักมาปลุกหรอก
โอ้
อืมโคตรสายอ่ะ
เอ้า
มาหามาหาโคตรของโคตรของโคตรสาย
มีคนทักหรอมีคนทักมาถึงตื่น
สายมาก
มีคนชื่อ Kuhaku อะทักมาตื่นเลย
ใครว่าชื่อ Kuhaku
นั่นสิ
นั่นดีใครก็ไม่รู้ นี่แหละเกย์
ทำเป็น
หนูอยากท้าพี่
อ่า
ด้วยกันเล่น
เสียงเกดังมากอ่ะ
เสียง
เออ เออเกย์
เดี๋ยวทำไมมีความรู้สึกว่าได้เป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียงพี่การเบา
เขาก็ได้ยินดังนะดังมากเลย
เออดังมากด้วยนะ เสียงเกดอ่ะเริ่มเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเสียง
ทำไมหนูได้ยินเบาสุดอะ
ใช่เสียงเกย์เริ่มเบา
เกกบอ่ะ
ใช่เราเสียงเกย์กบอ่ะ
อะไร แต่อันนี้เสียงทุกคนกบหมดเลย
กบเสียงเกย์ใช่ไหม
อ้ายสลาฟค้าง
นี่ขนาดค้าง
เกลียดโซนิโคอ่ะ
เสียงอะไร
อ้าวทำไมอ่ะ โซนิโก้จะน่ารัก
โอ้ยหน้าอกใหญ่แล้วยังไงโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมองที่ไหน
เดี๋ยว พูดตามใจพอพอดูตัวเองแบบ
จงเข้าใจเลสเบี้ยน
พี่ครูบอกแล้วตะกี้
ฮะ
ตะกี้พี่ครูบอกว่าอะไรนะคะ
หน้าอกใหญ่แล้วยังจะ
ยังจะอะไร
พอพอดูตัวเองแบบ แค่อยู่ที่ใช้ไม้กระดาน
เก๊ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ไอ้ซิ
อย่างนั้นแหละ
ใช้ไม้กระดานนี่
ไม่น่าลงเลยน่าจะลงห้า
เกเขาเงียบมากครับเขามีสมาธิในการเล่นนะฮะ
จริง
ใช่เกเขามีสมาธิ เกผ่านเออดีมาก
ง่วง ง่วงนอน
อย่าเพิ่งนอนพอแล้วอย่า
เนี่ยค่ะเพิ่งตื่น
นอนกินนั่งกิน
อย่าทำเยอะโว้ย
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
นอน
นอนกับใคร
อย่า
นอนคนเดียวดิ
ใช่เหรอ
พี่ครูทำไม
เฮ้ย
เกบอกขี้เกียจเถียง
คน
ไม่ใช่นอนกับซูมเหรอ
โอ้โห
ว่าอยู่ปากใต้นู่นนะ
ใครอะถามหน่อย
<laughs> ฮะ
ใครอะ
อ๋อถ้าเกิดไปดูคลิปพี่ก็จะรู้อ่ะคนที่แบบ
ดูก็ได้
วาดรูปแรกกันอ่ะวาดรูปแรกกับกันอ่ะ
เคยเห็นอยู่
ดูแล้วดูแล้ว
แต่ไม่ได้กดเข้าไปดู ไม่รู้ทำไม
อ้าว ไม่
เดี๋ยว
งอนออกจากห้องแป๊บ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันหรอก
อืม
โอ้
จะแลกใบนี้เออ เก๊เขาให้
การ์ด
ฮะ
การ์ดที่ให้ไปนี้ค่อนข้างโอเคนะเกต
อุ้ยตาย
เพื่อเข้าโอเค
ค่อนข้างโอเค
อุ้ยตาย
เกเขานิ่งไปแล้วครับ
ตายแล้ว นิ่งไปแล้ว
เขาเขา
นิ่งมาก
เขานอนไปแล้ว
เขาหลับแล้วไม่อย่าตื่นบอก
โอเค
โลกนี้ช่างโหดร้ายตื่นมาก็
โอ้ไป
ทำให้ฉันต้องกินขนม ฉันก็ถูกต่อว่าเป็นเกย์
เอ้ยไม่
ระวังอ้วนนะกันเดี๋ยวซูมไม่รักนะ
เออจริง
ไปเว้ย
ควรเซ็นเซอร์หน้าให้มันไหมเนี่ย
เอ๊ะมันไปอยู่
ไม่ควร
เล่นดี
ไม่ควร
เล่นเลย
ต้องเซ็นเซอร์โดยการใส่แว่นดำแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยต้องเซ็นเซอร์อย่างนั้น
<laughs> คราวที่แล้วเอารูปอาเบะมาใส่
ผมไม่ได้ใส่
ไม่น่าลงไปเลยตะเกียบอะ
อย่านะทุก
ไม่น่าลงเลย
ทำไมเป็นคนอย่าง
คน
อย่าทำไมไม่แต่งงาน
ใจเย็นๆกันนะ เอาเหรอ
คุยกันอยู่เนี่ย
โอ้
กันอยู่เนี่ย
ยแก
อะไรล่ะ
พี่เกียรติแก
พี่ครูเกลียดพี่
คอมอยู่ไหน
นิ้วเกลียดพี่
ข้าเกลียดท่าน
หนูอยากท้าพี่กันเต้น พี พี เอ พี
แต่ข้ารักท่าน
นี่เสียงของแท้ นี่เสียงเกย์ของแท้
อย่าดัดเสียงเลย
เสียงเกย์
<laughs> อย่าดัดเสียงเลย
เสียงเกย์
อ้าว
นี่เกย์เขาใช้สมาธิกันมาก
จริง
การ
ว่าเอ้ย
แค่คลิกไพ่ลงนี้มันยากขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เล่นไม่เป็น
หาเลยไม่เป็น
เล่นมากี่คลิปแล้ววะเนี่ยถึงบอกว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยฮะ
ความคิดค่ะ
ก็เข้าใจ มันมีมือชี้
เออโปตันมีโครงการจะท้ากันด้วย กรุณาเตรียมใจถ่าย
อะไร อะไรท้าอะไร อะไรถ่ายอะไร
ท้าท้าท้า
พี่
พี พี เอ พี อ่ะ
เดาเอา
โอ้ย I have apple I have a pen no
พี่ บอกทำไมอ่ะ
ก็บอกไว้ ก่อน ไง
I have a pen I have an apple ไว้เอาไว้เล่นไว้
โอ้ยค้าง อ๋อ
แค่ดูคลิปก็อุบาทแล้ว
โดนแน่พี่การ
เห็นเขาบอกว่ามีข่าวออกมาบอกว่าเพลงเนี้ย
แค่ดูรูป
อ่าถ้าเกิดฟังไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นเพลงที่ทำให้ติดอยู่ในความทรงจำได้
ทำให้กด กดเขาค้างไม่ได้ ทุกคนเราค้าง
อ่าไม่จริง
มันติดจริงๆนะในความทรงจำเนี่ยติดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
หน้าจอดำ หน้าดำคล้ายจะเป็นลม
ฟังครั้งเดียวก็เลิกฟังแล้ว
ทำไมทุกคนเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมต้องแกล้งเราด้วย
ยังไงก็ไม่ทำเว้ย
โอเอโอเอลูกหัวลูกหัวไม่ได้แกล้งซักหน่อย
ใจร้ายที่สุด
เดี๋ยว
เราขอเหอะ
อืม
เหตุชนะแน่
เราขอเกตอย่าลง
เฮ้ย
yes
เกลียดเกตอะ
หัว
<laughs>
ก็อยากทำร้ายเราก่อน
เกตกูขอ ไอเกตเกลียดมึง
อย่าลืมนะ ไม่ใช่อยู่กันแค่สองคนนะมีเกย์อีกคนหนึ่ง
เอ้
อืม
ย
อ้าวอยู่กันแค่สองคนแล้วพี่ครูไม่อยู่
อ๋อพี่ไม่อยู่ก็พี่ไปแล้วนี่ไง
เกตเกลียด
อาเกตไปอีกคนแล้ว <laughs> ระหว่างเกย์กับหญิงสาวใครจะชนะกันแน่
การ พี่การขอพี่การ
ขอพี่
ขออะไรไม่ให้โว้ย
ไม่ให้
น่านมุกเดิมเดิม
พี่การใจร้าย เกใจร้าย ขอบคุณ
โอ้โห รับหมวกไปหนึ่ง
ไม
อี เอ
่
เล่นระบบหนึ่งอี
โอ้โห
เอ
หมวกเน่า
ดีลบแค่สองร้อย
ภาษา เอ้ย
จะเล่นได้เลย เอองั้น ปิดคลิปก่อนได้ไหม
โอเค
ได้ได้ได้
จะไปตัดต่อที่
อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เฮ้ยใครก็ได้พูดปิดคลิปให้หน่อย
อ่าสวัสดี ก็ ส่งไปต่อ
ขอให้เกย์เจริญ ขอให้เกย์เจริญ
ก็ถ้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ถ้าเกิดใครแบบ
ใครเป็นเกย์บอกใต้เลย
ก็
ใครแบบไม่พอใจกับที่เกตลงไพ่แล้วตัดพี่นะก็
ใครใคร
ก็ให้กด unsub แล้วก็กด dislike
เออไม่เป็นไรค่ะ
โคตรใจร้าย
ขอแค่
เราเล่นนะเราเล่น
ไม่เป็นไรพี่หนูหนูมีสามบัญชีหนูจะไปกด dislike พี่
เดี๋ยว
หนูก็มีถามบัญชีนะพี่ไปกดไลค์ไปกด dislike ให้
เดี๋ยวใครเลย
ทุเรศ ทุเรศ
ทุเรศที่สุด
ทุเรศมากอ่ะ
อ่าก็อย่าลืมไปกด
อะไร
subscribe ให้ พี่ครูครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ส่วนเกมแม่งกด
อ่าเกตจะเลิกเล่นแล้วเหรอ
ความจริงก่อนเล่นหนูโดนแม่ว่าแล้วนะ
อ่าเหรอ งั้นเลิกไหมเลิกไหม
ไอเกมไม่เอาหนังสืออ่ะ
เอาที่พี่สบายใจอ่ะ
อ่ะมีคนไล่ด้วยเกต เกตมันมีคนไล่อ่ะ
ใครวะ
ไม่ไม่ต้องแยกย้ายเล่นต่อ
เล่นต่อใช่ไหม
ไม่เล่นต่อจ้ะ เล่นต่อแล้วสิ
ทุกคนมีใครเล่น Roblox ไหม
เอรู้สึก อ่าฮารุตันจะเล่นนะ
พี่พี่เล่นโล
พี่เคยกดเข้าไปเล่นและมันค้าง
พี่พี่
ซูมออน
ส่วนเขาไปเล่นตอนที่คุยสกายแค่หน้าจอดำ
แฟนกันออน
ได้เวลานอนแล้ว
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ฮะแฟนผู้ชายใช่ไหมผู้ชายใช่ไหม
ใช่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 
ไม่ใช่แฟน
โอ้
ไม่ใช่แฟน
ผู้ชาย
ไม่ใช่แฟน
ผู้ชายด้วย